สวัสดีครับชาวเมษครับและแฟนคลับ สิบสอง ราศีนะครับผมอาจารย์ณัฐการแก้วเพิ่มจาก YouTube ช่องนัทแอสโตรและณัฐการนำโชคนะครับฝากช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ดูดวงชาวเมษ ดาวใหญ่ ย้ายราศีนะครับ วันที่ สามสิบ มีนาคม ดาวราหูย้ายนะครับมาทับลัคนาราศีเมษนะ แล้วก็วันที่ แปด เมษายนดาวพฤหัสก็ย้ายเข้าเรือนวินาศมาดูว่า ดาวใหญ่จะให้ผลดีผลร้ายยังไงกับชาวเมษบ้างนะครับ <coughs> ชาวเมษคือท่านที่เกิดลัคนาราศีเมษนะครับ หรือเกิด กลางเมษายนถึงกลางพฤษภาคมเนี่ยนะครับ ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ หนึ่งปีกับห้าเดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับชาวเมษ เจอดาวราหูล้วงทรัพย์นะครับทำให้มีปัญหารายจ่ายเยอะเก็บเงินไม่ค่อยอยู่นะครับ เจอราหูล้วงเอาไปกินเยอะทีเดียวนะครับยิ่งใคร มีดาวราหูเดิมอยู่อริมรณะวินาศหรือเป็นกาลีเนี่ยนะครับหรือจรเป็นกาลีจะมีปัญหาการเงินรั่วไหลรายจ่ายบานเบอะนะครับ ล่าสุดเจ้าของฟาร์มไก่และบ่อ บ่อปลาเนี่ยมาดูดวงกับผมนะครับพื้นดวงราหูเป็นกาลีอยู่พฤษภนะครับ โอ้โห ลัคนาราศีเมษนะครับถูกหลอกถูกโกงไปหลายล้านทีเดียวนะครับหมดเงินไปเยอะนะ ช่วงนี้การเงินก็ยัง รั่วไหลเยอะอยู่นะครับ นะนี่คือจากประสบการณ์จริงนะครับ ยังไงถึงแม้จะไม่เสียนะครับราหูอยู่ที่ไหนก็ต้องทำลายเรือนนั้นนะครับเพราะฉะนั้นชาวเมษนี่ ไม่เสียหายมากก็น้อยนะครับราหูล้วงทรัพย์ นะครับ บางคนก็สูญเสียไปกับการเล่นหุ้นเล่นหวยนะครับ แต่ถ้าดาวราหูเดิมใครดีจรมาเป็นสีก็มีโอกาสได้เงินเหมือนกันจากดาวราหูนะครับเพราะราหูเดิมเนี่ย เป็นเจ้าเรือนลาภะนะครับ แต่ก็คงไม่ได้เงินก้อนใหญ่มากนักเนื่องจากราหูอยู่พฤษภเป็นนิดนะครับได้ก็ได้เงินนิดๆหน่อยๆนะครับ เป็นเบี้ยหัวแตก มาดูว่าหลังจากราหูมาทับลัคนานะครับตั้งแต่วันที่ สามสิบ มีนาคมถึงวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยนะครับ ว่าดาวราหู จะให้คุณหรือให้โทษกับชาวเมษกันยังไงนะครับ มีโบราณอาจารย์ของ ท่านกล่าวไว้นะครับ ในกรณีที่พื้นดวงชาวเมษเนี่ยนะครับ ใครที่มีราหูกุมลัคนาราศีเมษเนี่ยนะครับโหราจารย์แต่งเป็นบทกลอนกล่าวไว้ว่า อสุรินกุมลักมักใจกล้าเป็นทหารออกหน้าฆ่าศึกได้ นักเลงเมากินเหล้าและเป็ดไก่จะมีชัยแก่ศัตรูโมไพรี ทั้งจะมีทรัพย์อยู่มิรู้ขาดเฉลียวฉลาด ปัญญาเลิศประเสริฐศรี แต่จะมีโรครบกวนชวนย่ำยี เมื่อเล็กมีไข้หนักจวนจักตายนะครับ มักมีไฝปานในที่ลับอาภัพทำคุณแล้วสูญหาย คงจริงดังคำว่าตำราทายไม่คลาดคลายแบบฉบับตำรับครูนะครับนี่คือครูโหรท่านบันทึกไว้นะครับจริงๆแล้วก็น่าจะมีสถิติที่เชื่อถือได้นะครับ ลองดูนะครับชาวเมษท่านใดมีราหูกุมลัคนาในดวงกำเนิดเนี่ยนะครับจะเป็นอย่างที่ว่าอย่างกรอนว่าไหมครับช่วยคอมเมนต์กันหน่อยนะครับว่าจริงหรือไม่จริงนะครับ ตั้งแต่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดาวราหูจรทับลัคนาราศีเมษนะครับ ต้องเอ่อถ้าดาวราหูเดิมใครดีนะครับเป็นเกษตรอยู่เรือนลาภะก็เท่ากับโชคลาภทับตัวการเงินดีมากนะครับ การเงินเริ่มเก็บอยู่นะครับ เป็นมหาอุดอยู่เรือนปัตตนิเรือนคู่ครองนะครับ ก็ถือว่าโชคดีจะได้คู่ค้าหุ้นส่วนคนโสดก็มีโอกาสได้คู่ที่มีฐานะดีนะครับหรือมีตำแหน่งใหญ่โต หรือเป็นมหาจักรอยู่เรือนกัมมะนะครับ ที่ราศีมังกรเนี่ยนะครับ ก็เท่ากับมีงานทับตัวงานเข้ามาเยอะนะครับโดยเฉพาะงานเกี่ยวกับดาวราหูนะครับ เช่น การธุรกิจออนไลน์นะครับ ดารานักแสดงนักร้องนะครับ หรือเป็นราชาโชคอยู่ที่เรือนมรณะราศีพิจิกเนี่ยนะครับนะก็มีโอกาสได้รับมรดกแต่ด้านเสียก็อาจจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพนะครับ ถ้าดาวราหูเดิมโยกเกณฑ์ดีกับดาวศุภเคราะห์หรือจรมาโยกเกณฑ์ดีกับดาวศุภเคราะห์เนี่ยนะครับ หรือราหูจรมาทับดาวคู่มิตรนะครับ ก็คือดาวเสาร์นะครับ ดาวเสาร์อยู่ตรงนี้ก็เป็นนิดก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับพอดาวราหูมาช่วยก็ทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ดีขึ้นจะมีเพื่อนฝูงก็มาช่วยหรือสนับสนุนนะครับหรือมีโชคมีลาภจากดาวคู่มิตรใหญ่ก็ได้นะครับ ดาวราหูมาทับดาวคู่ธาตุนะครับดาวอังคารนะครับใครมีอังคารกุมลัคนายิ่งขยันขันแข็งยิ่งกล้าแข็งเลยทีเดียวนะครับ แต่ก็ระวังเรื่องอารมณ์ร้อนวู่วามหน่อยนะครับ หรือมาทับดาว จันทร์คู่สมพลดาวจันทร์อยู่ตรงนี้ก็เป็นมหาจักรนะครับก็ทำให้คนขยันกระตือรือร้นมากขึ้นนะครับมีไฟในการทำงานนะครับ หรือจรมาเป็นสีจะโชคดีนะครับช่วยให้ชาวเมษเนี่ยนะครับมีธุรกิจการงานการเงินดีขึ้นรายจ่ายลดลง นะครับสามารถเก็บออมเงินได้ดีขึ้น สามารถสร้างฐานะการเงินให้มั่นคงและมั่งคั่งมากขึ้นนะครับ ในทางกลับกันถ้าดาวราหูเดิมเสียนะครับเป็นดาวลอยอยู่เรือนอริมรณะวินาศ ดาวราหูเดิมเป็นประเกษตรที่ราศีสิงห์นะครับ หรือเป็นนิจที่ราศีพฤษภเป็นกาลีในพื้นดวงเดิมหรือจรเป็นกาลีนะครับจรมาทับดาวพุธคู่ศัตรูเนี่ยนะครับ จะไม่เป็นผลดีกับชาวเมษเลยนะครับ ยิ่งถ้าดาวพุธหรือดาวราหูจรเป็นกาลีเนี่ยนะครับก็อาจจะทำให้เกิดคดีความขึ้นมาได้นะครับต้องระมัดระวังเหมือนกันนะครับระวังเอกสารสัญญาผิดพลาดเสียหายนะครับ จะทำให้เกิดอารมณ์ร้อน วู่วามนะครับ เขาเรียกว่าใจกล้าบ้าระห่ำนะครับอังคารกับราหูนี่ ลมกับไฟนะดาวคู่ธาตุลมมาอยู่เรือนธาตุไฟเนี่ยยิ่งบ้าระห่ำหนักทีเดียวนะครับระวังความรุ่มหลงมัวเมาในอบายมุขนะครับ อารมณ์ร้อนด้วยทำให้เกิดปัญหาเรื่องอุบัติเหตุ <coughs> โทษครับ มีปัญหาสุขภาพนะครับระวัง อย่าเชื่อคนง่ายนะครับมีเกณฑ์ถูกหลอกถูกโกง ชีวิตมักจะเจอปัญหาอุปสรรคต่างๆนานาทีเดียวนะครับระวังมีปัญหา ชีวิตคู่ครองด้วยนะครับเพราะอังคารราหูครูท่านทักมักแย่งรักเสพสู่คู่ของเขานะครับปัญหาชู้สาวต้องระมัดระวังทีเดียวนะครับชาวเมษ <coughs> นะและอีกอย่าง ถ้าใครมีดาวราหูกุมลัคนาในพื้นดวงเดิมเนี่ยย่อมส่งผลดีให้กับชาวเมษนะครับดังคำโคลงที่ท่านว่าไว้นะครับ อสุรินมาดแม้นกุมลักเมษพฤษภจักเลิศแล้วนะครับชาตินั้นย่อมทรงศักดิ์ยศยิ่งหมื่นนา เป็นทหารชาญแกล้วยุทธกล้ากลางนรงค์นะครับยิ่งถ้าเป็นตำรวจเป็นทหารเนี่ยนะครับเป็นนักกีฬาเป็นนักรบที่เก่งนะครับ มีโอกาสประสบความสำเร็จสูงนะครับ นะถ้าเปรียบ นิยายเรื่องสามก๊กนะครับ นะชาวเมษก็เหมือนกับเตียวหุยนะครับเป็นนักรบที่ปะชะดะนะครับใจร้อนนะชอบใช้กำลังนะ <coughs> ยิ่งถ้าราหูกับอังคารมา กุมกันในพื้นดวงเดิมเนี่ยยิ่งยิ่ง แสดงออกมามากทีเดียวนะครับ สรุปแล้วนะครับแม้ว่าดาวราหูเดิมเนี่ยนะครับจะดีหรือจรมาดีก็ตามนะครับชาวเมษก็ไม่ควรประมาทนะครับเพราะมีโอกาสผิดพลาดเสียหายจากการตัดสินใจผิดพลาดได้นะครับ เพราะดาวราหูเนี่ยเป็นดาวบาปเคราะห์เมื่อให้คุณก็ย่อมมีโทษเจือปนนะครับ นอกจากนี้ชาวเมษมีดาวบาปเคราะห์ใหญ่ทับลัคนาถึงสองดวงคือมฤตยูกับราหูนะครับ และช่วงแปดเมษายนไปแล้วดาวพฤหัสประธานดาวศุภเคราะห์จรเสียนะครับจรเข้าวินาศอีกนะครับเมื่อเกิดปัญหาขึ้นมา ก็เหมือนกับไม่มี สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือไม่มีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือสนับสนุนนะครับเพราะฉะนั้นอย่าประมาทนะครับอย่าทำผิดกฎหมายผิดศีลธรรมนะครับ ยึดมั่นในสิ่งที่ถูกต้องนะครับ ธรรมะย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรมนะครับนะทำดีอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ คน ทำดีผีคุ้มเทวดาคุ้มครองนะครับ มาดูดาวพฤหัสนะครับ ดาวพฤหัส เป็นดาวเจริญสุภะและวินาศนะครับจะจรเข้าเรือนวินาศเป็นเกษตรด้วยนะครับตั้งแต่วันที่แปดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าถึงวันที่สิบเก้าเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ มาดูว่าช่วงนี้ เหมือนเอ่อเป็นจังหวะที่ต้องระมัดระวังตัวทีเดียวนะครับเพราะดาวศุภเคราะห์นะครับจรเข้าวินาศเนี่ยนะครับ เป็นช่วงที่ดวงไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะครับ ดาวพฤหัสเป็นดาวโชคลาภใหญ่ประจำปีนะครับ ถ้าทำผิดกฎหมายผิดศีลธรรมแล้วมีเกณฑ์จะได้รับความเสียหายนะหรือมีคดีความนะครับ วัยเรียนรู้สึกเบื่อหน่ายนะครับอาจจะไม่ค่อย อยากจะเรียนนะครับไม่ค่อยตั้งใจเรียนเท่าที่ควรนะครับ อาจจะบางคนอาจจะมีปัญหากับครูอาจารย์หรือพ่อแม่ผู้ปกครองนะครับขอให้ใจเย็นๆนะครับคิดถึงอนาคตนะครับ มีปัญหาอะไรก็วิ่งเข้าหาผู้ใหญ่นะครับเข้าหาครูอาจารย์พ่อแม่ประสบความสำเร็จแน่นอนนะครับการเรียนสำเร็จแน่นอนเพราะดาวพฤหัสเป็นเกษตรนะครับ เจอปัญหาบ้างธรรมดานะครับ บางคนพ่อแม่ผู้ปกครองช่วงนี้อาจจะมีปัญหาทางเศรษฐกิจนะครับไม่มีเงินส่งเรียนนะก็ขอให้อดทนนะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็ขอทุนจากรัฐบาลนะ ดาวพฤหัสเป็นเกษตรการเรียนมีปัญหาบ้างนะครับขอให้อดทนสู้ๆนะ เรียนสำเร็จแน่นอนนะครับปัญหามีไว้ให้แก้นะครับ ค่อยๆคิดค่อยๆแก้ไป ส่วนวัยทำงานนะครับผู้ใหญ่ที่เคยช่วยนะครับก็อาจจะช่วยได้ไม่เต็มที่นะครับ หรือที่ช่วยก็อาจจะแอบช่วยได้บ้างนะครับนิดๆหน่อยๆหรือเจ้านายบางคนก็อาจจะเกษียณไปนะครับ ทำให้ต้องพึ่งตัวเองแหละครับตอนนี้ขาดตัวช่วยนะครับขอให้ทำงานเงียบๆอยู่เบื้องหลังนะครับอย่าออกหน้าออกตามากเกินไปนะครับ บางคนก็อาจจะ ถูก เจ้านายเพ่งเล็งเล่นงานก็ได้นะครับ แต่ชาวเมษ ช่วงที่ดาวพฤหัสเข้าวินาศนี่ก็จุดดีอย่างถ้าใครมีดาวพฤหัสในพื้นดวงเดิมอยู่วินาศก็เรียกว่าเป็นคนฉลาดไหวพริบปฏิภาณดีแก้ปัญหาเก่งนะครับฉลาดใช้ปัญญา ความรู้ในการแก้ปัญหานะครับช่วยให้ปัญหาชีวิตและธุรกิจการงานผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับ ถ้าชาวเมษท่านใดมีความเสียหายหนักนะครับมีหนี้สินจนถูกฟ้องล้มละลายก็ไม่ต้องวิตกกังวลนะครับ เพราะท่านจะชนะคดีแน่นอนนะครับขอให้เข้าไปเจรจากับเจ้าหนี้ขอยืดเวลาออกไปนะครับ ขอยืดเวลาหรือขอประนอมหนี้นะครับ นะชะลอไปนิดนึงนะครับรอวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วชีวิตของท่านจะรุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาลแน่นอนช่วงนั้นนะครับรุ่งไปสุดๆเลยนะ เพราะฉะนั้นปีนี้เป็นปีที่ต้องอดทนรอคอยนะครับ ชาวเมษจะผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคต่างๆไปได้อย่างแน่นอนนะครับ ช่วงที่ดาวพฤหัสจรเข้าวินาศต้องระวังปัญหาสุขภาพตัวเองหรือสุขภาพของญาติผู้ใหญ่นะครับมีเกณฑ์อุบัติเหตุเจ็บป่วยหรือการผ่าตัดนะครับ สรุปโดยรวมแล้วนะครับ ชาวเมษควรจะดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาทโดยประการทั้งปวงนะครับมีสติรอบคอบ นะ อย่าไว้ใจใครนะครับ ทำแต่ในสิ่งที่ถูกต้องนะครับจะเป็นเกราะป้องกันภัยให้ชาวเมษเป็นอย่างดีนะครับ ปัญหาที่ผ่านมาต่างๆก็สามารถผ่านพ้นไปได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินหรือความรักคู่ครองเนี่ยนะครับ นะขอให้ใช้สติปัญญาในการแก้ไขปัญหาขอให้คิดดีพูดดีทำดีทุกลมหายใจนะครับชีวิตจะพบกับความสุขและผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคไปได้อย่างแน่นอนนะครับ <coughs> ข่าวดีใครต้องการ ดูดวงฟรีกับอาจารย์ณัฐการแก้วเพิ่มนะครับเข้าไปฟังที่ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด นะครับสถานีวิทยุ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด ทุกวันจันทร์ สิบเอ็ดโมงถึงเที่ยงนะครับ เบอร์โทรสถานีนะครับ ศูนย์ สอง สอง เจ็ด หก สาม หก สาม สาม นะครับ ศูนย์ สอง สอง เจ็ด หก สาม หก สาม สาม นะครับ หรือต้องการดูดวงส่วนตัวเพื่อพิสูจน์ความแม่นนะครับไม่แม่นยินดีคืนเงินนะ ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สู้โควิดไปด้วยกันนะครับ พิเศษช่วงนี้ตรวจสุขภาพดาวพฤหัสและดาวราหูดวงละร้อยนะครับใครต้องการรู้ว่าพฤหัสกับราหูเดิมดีหรือไม่ดีหรือจรมาดีหรือไม่ดีนะครับ เช็ค วิเคราะห์เจาะลึก ถึงไส้ชะตานะครับว่าดาวในพื้นดวงเดิมดีจริงหรือไม่ดีจริงหรือเสียจริงหรือไม่เสียจริงนะครับ ใช้นวางจักรเข้าไปตรวจสอบอีก นะก๊อกสองนะครับก๊อกหนึ่งคือราศีจักรนะครับก๊อกสองนวางจักรเข้าไปเช็คนะครับ จะได้รู้ว่า ในพื้นดวงเดิมดาวสองดวงดีหรือแย่นะครับและจรมาดีหรือเสียนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ตอนนี้พิเศษนะครับ ดาวละร้อยนะครับสองดวงก็สองร้อยบาทนะครับสนใจก็ทักเข้ามานะครับ ที่ ไลน์ แอทไซน์ นัทแอสโตร นะครับ หรือดูเบอร์โทรศัพท์กับ ไลน์ ที่ หน้าปก YouTube นะครับ ขอบคุณชาวแม่ทุกราศีนะครับที่เข้ามารับฟังอาจารย์ณัฐการแก้วเพิ่มนะครับ นะก็ขอให้ฟังเป็น guideline นะครับทุกอย่างมันไม่ตรงตามนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนะการดูแบบพื้นรวม แบบกว้างๆนะครับนะก็ อาจจะตรงบางคนอาจจะตรงบางคนอาจจะไม่ตรงเป็นเรื่องธรรมดานะครับก็ขอให้ฟังไว้เป็น guideline ของชีวิตนะครับ อะไรที่ทายดีก็อาจจะดีไม่เต็มที่ก็ได้นะครับอะไรที่ว่าร้ายก็อาจจะไม่ร้ายเท่าไหร่นะ ก็ขอให้ฟังด้วยความมีสตินะครับ ฟังหูไว้หูนะครับขอให้เชื่ออย่างมีเหตุมีผลนะครับ ขอให้ชาวเมษและทุกราศีโชคดีมีความสุขตลอดไปครับสวัสดีครับ